ตำบลศรีบัวบานที่นี่มีเรื่องเล่าตอนที่สอง ตอนกาดก้อมฮอมใจ๋ชุมชนห้วยทรายขาวพัฒนา ชุมชนตี้บ่ไกลปืนเที่ยง สวัสดีเจ้า ตำบลศรีบัวบานที่นี่มีเรื่องเล่า วันนี้จะพาผู้คนไปฮู้จักกับชุมชนห้วยทรายขาวพัฒนากันเจ้า ชุมชนแห่งนี้นะเจ้าตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านศรีบัวบานเจ้า เป็นพื้นที่ที่น่าชื่นชมในมิติของชุมชนที่ค่อนข้างห่างไกลชุมชนนะเจ้า แต่เปิ้นสามารถสร้างตัวเก่าได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหาบ่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าส่องสว่าง หรือปัญหาเรื่องน้ำประปาเจ้า ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่วางแผนและก็ดำเนินการจากภาคประชาชนอย่างแท้จริงเจ้า ชุมชนห้วยทรายขาวก็จะมีสมาชิกประมาณ ห้าสิบ ครัวเรือน มีรายได้หลักมาจากการปลูกกล้าไม้ส่งขาย อาทิต้นมะค่านะเจ้าประดู่แดง ฟ้าทะลายโจร กระชายขาว กล้วย ลำไย มะขามยักษ์ รวมถึงใบหม่อน และพืชอื่นๆ รวมกว่า สิบสี่ ชนิดเจ้า ซึ่งกาดก้อมที่เราจะปามาแอวในวันนี้นะเจ้าก็มาจากแนวความคิดของผู้นำชุมชนนะเจ้าที่ส่งเสริมให้คนในชุมชนนั้นมีอาชีพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงมีการส่งเสริมการปลูกพืชผักปลอดภัยเพื่อรับประทานกันเองในครัวเรือนก่อนเจ้า ปลูกกันคนเดียวกินกันคนเดียวเจ้า พอมีผลผลิตที่พอเหลือจากการกินก็จะรวมตัวกันนำมาขายในราคาที่บ่แพงจนกลายเป็นกาดก้อมฮอมใจ๋ชุมชนห้วยทรายขาวพัฒนาในวันนี้เจ้า
ครับจุดเด่นใน ผลผลิต ในชุมชนของเราเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าด้วยภูมิประเทศของเราอยู่อยู่บริเวณป่าเนาะเราก็พยายามที่จะ ส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับรักษาป่าไว้นะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะแล้วก็เก็บผลิตภัณฑ์จากป่าออกมารู้จักรักษาครับอันนี้คือของป่า ซึ่ง ถ้าเป็นถ้าเป็นที่อื่นก็คง คงจะต้องขับรถไกลๆเข้ามานะนะครับแต่นี่คือเรามีอาหาร อยู่หลังบ้าน นะครับเหลือกินเราเก็บมาขาย เราจะรวบรวมผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ในบ้านเรา พอรวบรวมได้แล้วเนี่ย เราจะ ขยายออกไปข้างนอกหมายความว่าเพิ่นมีการมีงานอย่างนี้เนาะออกบูธ นะครับ จากหน่วยงานต่างๆเจิญมาเนี่ยเขาก็จะรวบรวม สินค้าของชาวบ้านนะครับออกไป วางจำหน่ายวางโชว์ครับ
กาดก้อมแห่งนี้นะเจ้าเริ่มขายลองไฟตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม และเปิดแต๊ๆนะเจ้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้า พอมีคนเริ่มฮู้ก็เข้าไปจับจ่ายซื้อของกันเป็นจำนวนนักเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผักต่างๆผลไม้ตามฤดูกาลหน่อไม้นะเจ้ามีตึงหน่อไม้สดและก็หน่อไม้แปรรูปสัตว์ที่นำมาเป็นอาหารนะเจ้าวันนี้น้องฝ้ายมาขวายนะเจ้าเลยมีของให้เลือกบ่ปนนักตาใดเจ้าแต่วันนี้โชคดีได้จิกุงมาโตยนะเจ้าสัตว์ที่นำไปประกอบอาหารก็หลายแบบก็จะมีทั้งแบบสดๆและแบบบริการทำความสะอาดนะเจ้าวันนี้จิกุงของน้องนะเจ้าเปิ้นทำความสะอาดเอาขี้เอาไส้ออกเมื่อโตยนะเจ้าอันนี้ปิ๊กบ้านไปกับพร้อมนำไปประกอบอาหารรับประทานได้เลยบ่ว่าจะเอาไปคั่วหรือว่าเอาไปทอดก็ตามความชอบของเฮานั่นเองเจ้าใครที่ชอบกบก็มีกบมาจำหน่ายด้วยนะเจ้าส่วนปูนานะเจ้าก็จะมีการแปรรูปมีทั้งปูดองนะเจ้าแล้วก็น้ำปูที่เป็นของมักของใครหลายๆคนนะเจ้าส่วนผลไม้ที่ขึ้นชื่อที่นี่เจ้ามาห้วยทรายขาวต้องบ่พลาดบะโอนะเจ้าเปิ้นบอกว่ามีตึงพันขาวใหญ่และก็พันทองดีแต่ปลูกที่ห้วยทรายขาวทั้งหมดนะเจ้ารับประกันความอร่อยอันนี้กล้วยหอมทองหวีใหญ่ๆแต่ราคาย่อมเยาเจ้ารวมไปถึงพืชผักสวนครัวราคาประหยัดก็มีนะเจ้าพริกบะเขือนะเจ้าบ่แขว้งปีอันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ห้าบาทต่ออันนะเจ้าและที่สำคัญที่สุดเป็นบอกว่าที่นี่นะเจ้าเป็นแหล่งผลิตน้ำผึ้งแต๊ๆถึงห้าแบรนด์เลยนะเจ้าในพื้นที่ของชุมชนห้วยทรายขาวแห่งนี้สำหรับการเดินทางเจ้าหากทุกท่านเดินทางมาจากถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะเจ้าก่อนถึงศาลจังหวัดลำพูนศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนจะมีตังเข้าอยู่ซ้ายมือเจ้าเข้ามาตังบ้านศรีบัวบานนะเจ้าตรงมาเรื่อยๆเลยเจ้าพอเจอแท้งน้ำประปาหมู่บ้านสูงๆแบบอี้ฮือทุกท่านเลี้ยวขวาเลยนะเจ้าแล้วตรงไปตามทางเข้าไปเรื่อยๆเจ้าก็จะเจอสามแยกหากว่าท่านเจอป้ายแบบนี้แสดงว่ามาถูกทางแล้วเจ้าเข้าไปแหมน้อยนะเจ้าขับรถเพลินๆนะเจ้าดูในส่วนของต้นไม้สองข้างทางเข้าไปทางเข้าก็จะเป็นถนนลูกรังนิดหน่อยนะเจ้าช่วงไหนหากว่าฝนตกหนักนะเจ้าตางก็จะบ่ค่อยสะดวกสักเท่าใดไผที่ขับรถบ่ค่อยเก่งต้องระมัดระวังกันน้อยนึงนะเจ้าเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเองทั้งนี้นะเจ้าจากความพยายามของคนในชุมชนที่พยายามสร้างอาชีพใหม่ให้แก่การนะเจ้าทดแทนการทำลายป่าไม้ก็เยื่อให้คนนั้นสามารถอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลเจ้าและในอนาคตนะเจ้าชุมชนห้วยทรายขาวแห่งนี้ก็จะต่อยอดเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวเชิงการเกษตรให้พี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่ได้แห่มโตยเจ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะเจ้าสนใจจะสอบถามเรื่องของผลผลิตนะเจ้าเรื่องของการศึกษาดูงานเรื่องการเดินทางหรือว่าจะติดต่อให้ชุมชนออกไปจำหน่ายผลผลิตนอกสถานที่ก็สามารถติดต่อกันได้นะเจ้าที่คุณนพสิทธิ์ชำสุวรรณวัฒนาหรือว่าเฮียสมพรเจ้าอันนี้เป็นประธานนะเจ้าชุมชนห้วยทรายขาวพัฒนาโทรมากันได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า เก้า หก สี่ หนึ่งนะเจ้าและคุณนพดลดอนลาวนะเจ้าหรือว่าคุณหมิงศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า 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 ศูนย์ ห้ากันได้เจ้าวันนี้ไปกันก่อนแล้วนะเจ้าจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube และกับเพจ Facebook ของเทศบาลตำบลศรีบัวบานนะเจ้าก้าวหน้านะเจ้าเราจะมาเล่าเรื่องอย่างของตำบลศรีบัวบานให้ได้ชมได้ฟังกันแหมต้องมาติดตามกันในตอนต่อไปเน้อเจ้า ศรีบัวบานน่าอยู่ มาแล้วจะฮู้ อยู่แล้วจะฮักเจ้า บ๊ายบาย